ไปประเด็นแรกก่อนความเคลื่อนไหวของนายกรัฐมนตรีสรุปว่า
ค่ะ
อาการของนายกอิงเนี่ยน่าเป็นห่วงกว่าที่คิดเพราะว่ามีการเผยแพร่รูปออกมาแล้วว่านายกอิงถึงขนาดว่าต้องแทงสายน้ำเกลือแล้วก็ไปนอนฉีดยาเลยใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะอ่ะ
ไปดูความเคลื่อนไหวของนายกรัฐมนตรีนะครับภายหลังจากช่วงเย็นวันที่30ตุลาคมที่ผ่านมานายกได้เดินทางไปพบแพทย์และให้น้ำเกลือนะครับเนื่องจากมีสีหน้าอิดโรยแล้วก็มีอาการเสียงแหบเจ็บคอโดยในวันเดียวกันนี้นายกได้ยกเลิกภารกิจงานทั้งหมดและส่งหนังสือลาป่วย1วันไปที่สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะโดยทั้งนี้นะคะอาการเจ็บคอของทางนายกรัฐมนตรีนะคะ ที่ได้มีการเดินทางไปพบแพทย์ในช่วงเย็นของวันที่ 30 ตุลาคมที่ผ่านมานั้นเนี่ยทางแพทย์ตรวจพบว่ามีเชื้อแบคทีเรียในลำคอค่ะจึงทำให้หลอดลมอักเสบและเสียงแหบนะคะ แต่ว่าตรวจไม่พบเชื้อโควิด -19 แล้วก็ไม่พบเชื้อไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A หรือสายพันธุ์ B ค่ะโดยทางแพทย์ก็แนะนำให้พัก 1 วันนะคะ โดยผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมนะคะว่าทางนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยก็ได้มีการรีโพสต์ IG Story ของพี่สาวก็คือคุณพินทองทาชินวัตรคุณากรวงศ์นะคะที่โพสต์รูปของ นายกขณะนั่งให้น้ำเกลือ โดยมีการเขียนข้อความด้วยนะคะว่าพักพักพักนอนนอนบอกตัวเองอีกเยอะเลยเดือน November แล้วก็มีรูปอีโมจิหัวเราะทั้งน้ำตา
จริงๆเนี่ยอาการของนายกแพทองธารมันออกมาตั้งแต่เมื่อวานละเสียงแหบเลยนะไปเปิดงานมอบรางวัลอบทนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ไป
ค่ะ
ดูคลิปนายกที่ออกอาการเมื่อวานเสียงแหบนายกถึงขนาดต้องเอามือแบบปิดปากเลยนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวไปดูคลิปกันก่อนครับ
อ้าวเหรอค่ะ ค่ะ
ท่านรองนายกรัฐมนตรี ท่านรัฐมนตรี คณะกรรมการการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และคณะกรรมการ ผู้แทนส่วนราชการ สมาคมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน วันนี้นะคะดิฉันก็ตั้งใจเป็นอย่างมากนะคะที่ได้มาที่นี่แล้วก็ดีใจอย่างมากๆด้วยค่ะ ขออนุญาตแสดงความยินดีนะคะกับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง 65 แห่งนะคะ รางวัลนี้ค่ะเป็นรางวัลที่เป็นเครื่องยืนยันนะคะว่าท่านได้ทำงานหนักจริงๆนะคะแล้วก็ทำให้มีการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือการลดช่องว่างระหว่างประชาชนกับหน่วยราชการด้วย อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆนะคะ แล้วก็รัฐบาลก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าการที่ประชาชนสามารถเข้าถึงราชการได้ ราชการเองเข้าถึงประชาชนได้ ก็ทำให้ลดช่องว่าง และเมื่อมีปัญหา ใดๆก็สามารถรัฐก็สามารถที่จะช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงทีนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่เราก็ตั้งใจว่าอยากให้มันเป็นอย่างนั้นนะคะก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านนอกจากยินดีแล้วก็ขอแสดงความชื่นชมสำหรับการทำงานหนักของทุกๆท่านด้วยค่ะ ขอบพระคุณนะคะสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะคณะกรรมการและก็คณะอนุกรรมการผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการประเมินแล้วก็การคัดเลือกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในปีนี้นะคะการจัดมอบรางวัลนี้เป็นการสร้างวัฒนธรรมการทำงานที่ดีค่ะแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจในการทำงานให้กันและกันให้กับข้าราชการคนอื่นๆด้วยค่ะ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะเป็นรากฐานสำคัญของประชาธิปไตยค่ะอย่างที่กล่าวไปก็คือรัฐบาลก็มุ่งเน้นในเรื่องของการกระจายอำนาจนะคะเพื่อจะให้พี่น้องประชาชนทุกท่านได้เข้าถึงราชการเข้าถึงบริการจากรัฐนะคะแล้วก็แน่นอนว่าทุกๆคนก็มาจากการตัดสินใจของพี่น้องประชาชนค่ะซึ่งไม่ว่าจะเป็นในระดับของท้องถิ่นเองหรือระดับประเทศนะคะเราก็ต่างมีเป้าหมายที่ แน่ใจแน่ชัดเป้าหมายเดียวกันค่ะนั่นก็คือการทำให้พี่น้องประชาชนมีความสุขนะคะแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะก็ดิฉันเองในวันนี้ที่มาก็ขอส่งกำลังใจให้ข้าราชการทุกคนนะคะทราบดีว่าทุกคนทำงานหนักค่ะแต่ว่าทำงานหนักนี้ไม่เสียเปล่าแน่นอนจะต้องเกิดประโยชน์ให้กับประเทศชาติและก็ประชาชนต่อไปในอนาคตค่ะขอบคุณค่ะ
ขณะที่มีรายงานว่าภารกิจของทางนายกรัฐมนตรีในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็ เบื้องต้นเนี่ยบอกว่ายังคงมีกำหนดการตามเดิมก็คือในเวลา 10 นาฬิกาทางนายกรัฐมนตรีและคณะเนี่ยจะออกเดินทางจากท่าอากาศยานทหาร 2 กองบิน 6 นะคะดอนเมืองกรุงเทพไปยังท่าอากาศยานร้อยเอ็ดในพื้นที่ตำบลหนองพอกอำเภอทวัดบุรีค่ะ จากนั้นในเวลา 11:15 น.นะคะนายกรัฐมนตรีจะเป็นประธานการประชุมสั่งการโมเดลการแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะแล้วก็กำหนดเป็นพื้นที่นำร่องทั่วประเทศที่ ขออภัยค่ะที่วัดบ้านเขวาทุ่งนะคะในอำเภอทวัดบุรีเช่นเดียวกันแล้วก็ก่อนที่จะในช่วงเที่ยงค่ะทางนายกรัฐมนตรีเองก็จะมีการลงพื้นที่ติดตามการกระบวนการบำบัดฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดนะคะของโครงการมินิธัญลักษณ์ที่ค่ายสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะคะในตำบลโพไซอำเภอศรีสมเด็จแล้วก็ต่อมาในเวลา 14:30 น.ทางนายกรัฐมนตรีก็จะตรวจติดตามการฝึกอาชีพและแนวทางการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้เข้ารับการบำบัดที่ศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหายาเสพติดอบต.น้ำใสของพื้นที่ตำบลน้ำใสอำเภอจตุรพักษ์พิมาน แล้วก็เดินทางกลับถึงกรุงเทพในเวลา 16:30 น.ค่ะ
ก็เดี๋ยวรอลุ้นว่านายกแพทองธารจะหายทัน
ค่ะ
ไปลงพื้นที่ร้อยเอ็ดหรือเปล่านะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยถ้าเกิดพูดถึงจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ย
อืม
นายกเศรษฐาก็ไปบ่อย
อื
นายกอิงก็เดินตามรอยนายกเศรษฐาเพราะว่าเขาตั้งเป้าอย่างนี้ไงจุ๊บว่า
ม ค่ะ
เขาจะเอาร้อยเอ็ดเนี่ยเป็นจังหวัดสีขาวนำร่องปราบยาเสพติดตอนนี้เขาเอ็กซเรย์แบบว่าจับตรวจฉี่ทุกหมู่บ้านอะ
อืม ค่ะ
เจอก็จับไปบำบัดแล้วก็กลับมาก็มีกระบวนการในการดูแล
อะฮะ อืม
เดี๋ยวรอแล้วกันนะครับว่านายกแพทองธารจะหายทันภารกิจในวันที่1พฤศจิกายนหรือไม่นะครับอันนี้จบ
ค่ะ
ความเคลื่อนไหวของนายกรัฐมนตรี